สวัสดีค่ะแม่นวลค่
จ้า
สวัสดีครับแม่นวลครับสวัสดี
ะ
สวัสดีจ้
ครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะในงวดวันที่16มิถุนายน2567ค่ะ
า
ครับ
มาซาแน่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแม่นวลเพิ่นไข่เนาะค่ะ
ครับบ่สบายเนาะ
กำลัง หายดีเพิ่นว่าค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกชุกตกบ่อยตกดูขนาดก็เลย บ่สบายขึ้นแม่เพิ่นว่า
ค่ะเป็นจังไดไข่แน่ล่ะบ่
แม่ ไข้แง่แล้ว
ค่ะฝันแนวไดนอ
แม่ก็ฝันยังว่า แม่ก็บอกเขาอยู่บอกก็ว่าเฮ้ยสิมาอันเที่ยอันโอ่งให้อันออกให้แม่สั่งบ่แข็งว่าเฮ้ยแม่ว่า เฮาก็สิยามใดเฮาสิแล้วค่ะแม่นมันบ่มาอันนี้เฮาโอ้ยบ่ยากหรอกเพิ่นว่าเลยมีผู้หนึงอะเว้ามาผู้ชายอะว่าจะเอาอันใส่รถจกมาเลยให้เลยใส่รถ10 ล้อให้แล้วมาถึง มาหอบวง ก็เคลียร์ดินเคลียร์หยังให้เฮาว่าโอ้ยคือเฮ็ดดีแท้เฮาก็ว่าง้อเฮาว่า บัดเทื่อเพิ่นสิแล้วก็ว่าพ่อ พ่อ บ่ปากพ่อคำงำเฮาเจ้าสิเอาจักบาทแม่ว่าจังซี่เจ้ามาเคลียร์ดินเคลียร์อันทางให้ข่อยหูพอแต่บ่ปาก ไปหารถจกเพิ่นจงงงจงงงจงงงอยู่
ค่ะ
เออบ่ปากบ่ปากกับเฮา เอิ้นจังไดก็บ่ปากเอิ้นจังไดก็บ่ปากเฉยเลยลงไปหารถเพิ่นเฉยหกน่ะก็รถจกเนาะเพิ่นมาเคลียร์ของเฮาก็คาบเดียวไว้ก็เฮ็ดจงงงจงงงอยู่จังได๋รถคน รถมันก็รถสีอันแดงๆล่ะ
ค่ะ
รถนั่นรถจกนั่นสีแดงๆนั่นล่ะ มาเฮาก็เคลียร์เคลียร์แล้วเรียบร้อยบ่ บ่คือค่ะบ่เพิ่นถึงเมื่อแห้งแห้งเอิ้นพ่อพ่อ อันเก้าสิเอาจักบาทก็งำข่อยนี่หึ สิเอาหลายปานใดล่ะนี่เพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็ย่างไปย่างไปหารถเพิ่น ไปหารถอันจกเคลียร์ดินนั่นน่ะ
ค่ะ
บางนี่เพิ่นบางนี่เพิ่นก็แล้วเรียบร้อยว่าแม่ก็เบิ่งโอ้ยแกแม่นคือเฮ็ดดีแท้ในใจแม่นี่ล่ะ มันคือเฮ็ดดีแท้ว่าซั่นว่า แม่ก็ขึ้นไปบัดย่างไปย่างไปบ่เห็นเลขอันเลขบาทเห็นเลขในป้ายป้ายก็ห่างๆแน่หรอก
อืม ค่ะ
ห่างๆแน่หรอก
ค่ะ
แนมเห็นนั่นเลขนั่น72
72
72ผักๆเลยเต็มตาเลย
สีไหนคุณแม่
สีขาวขาว
สีขาวๆป้ายนั้นอยู่ไสนอ
สีขาว ป้าก็กูขายเหลือก็บ่หังเบิ่งเที่ยยังหายแก่คือว่าให้กันย่างไปง้อแม่แง่มเห็น
อืม
ป้ายน่ะ
ค่ะ
แม่เห็น มาล้างจากหันแม่ก็บอกก็กินยังแล้วบอกก็ หูเมื่อเกี่ยหึง
อืม
หูเมื่อเลย
ค่ะ
โอ้ยจังว่าโอ้ย กูก็ไม่ฟังฟังก่อนคือฟังดีก็ว่าในใจหรอกว่า
ค่ะ
ก็ว่าในใจเจ้าของเลยล่ะ
เห็นตัวเลขเลย
เออเห็นโกเกก็ว่าเฮ้ย
ชัดเจนเลย
แค่เก่งเลยแม่ก็มั
อืม
ค่ะ
กเด็กกงมักดี
ค่ะ
มักตัวนี้เลย
อืม
มักแล้วแม่ทั้งเห็นโตขักปัง
อืม
ผู้เครือมาเห็นโตเว้ย
ค่ะ
27
อ้าวทั้งเด็กขักขัก
สองตัว
72 ค่ะบ่าวทองพูน
72 27เนาะ 72ว่าคุณแม่ 72
72
ค่ะ
72บางที่อาจจะ7กับ1เนี่ยตัวเดียวกันเนาะคุณแม่เนาะเผื่อไว้เนาะ ถามเผื่อไว้7กับ1 ตัวเดียวกันเนาะ
ก็แม่ แม่งอยู่
รถนี่เพิ่นมาเฮ็ดหยังให้ก็คุณแม่
เพราะมันขมดินขมขางนั่งว่ะ
ผมสร้าง
ผมสร้างคุณ
ขมขาง
สร้างนี่เห็นเป็นหน่วยอยู่บ่สร้างเนี่ย
ข้าง
เห็นบ่สร้าง
แม่ บ่ก็ว่าหักเป็นขางเพราะว่าขางก็ว่าขางมันเพิ่มก็เพิ่มมาเฮ็ดให้
อืม คือคนมาเฮ็ดนี่เพิ่นบอกว่ามาถมสร้าง แต่ว่าบ่เห็นหน่วยสร้าง
บ่
อืมครับ
มันเสียเบิดเอาดินเอาหยังมาใส่คือเบิด เฮาก็มันแล้วแล้วด้วยแม่ก็เลยพ่อ เจ้าคือเอาจักบาทหูก็มันลูกหูพ่อหูเพิ่นก็บ่ปากก็ยังว่า
อืม
เฮ็ดจังไดเพิ่นก็บ่ปากข้างเครือก็บ่ปากข้างเครือก็บ่ปากไปหารถตกคือ
โอ้
ง้างไปเลย
แสดงว่าบ่แม่นคนดอกถ้าบ่ปากนำนี่เนาะ
เฮาบ่ปากของเฮา
อืม
บ่ปากเลย
อาจสิเป็นเจ้าที่ก็ได้เนาะคุณแม่
โอ้เจ้าคือแงงอง
อืม คุณแม่คิดว่าเป็นเจ้าที่แน่นอนแม่นบ่
คง เจ้าคือ
สร้างนี่สร้างอยู่
คัก
เพิ่น
ไสแม่นี่
ทางบ่กับกูไปแล้วลูกก็ยังว่าขางก็ยังว่าขาง
อืม แต่ว่าฝันเห็น
ก็ว่าขางเพิ่นว่าขางก็ว่าขางมาเคลียร์แค่
ครับ
ขางให้ข่อยแน่ก็ว่าขางกู
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นขาง
แต่ว่าพื้นที่ในความฝันบ่รู้ว่าเป็นหม้องใด
บ่ฮู้ก็ว่าขึ้นไปยังว่าย่างไปย่างไปว่าเพิ่นก็เฮ็ดดีแต่ก็ว่ากวงว่าก็เฮ็ดดีแค่ว่าขางว่าก็ย่างไปว่าเอ้า
อืมครับ อืม
ย่างไปก็ว่าเฮ้ เรียก เนื้อป่ายบากก็ยังว่า
ค่ะ
เฮ้ คักคักเต็มตาเลยอ่ะ
อืม เต็มตาเลยมั่นใจคักแม่นบ่คุณแม่งวดนี้
กู ไหวเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าว่ามันแก้ของคักคัก
ค่ะ คืองวดที่ผ่านมาเนาะคุณแม่เนาะ คุณแม่เพิ่นก็ฝันเห็นเงิน เพิ่นว่าเก็บเงินได้เนาะค่ะ20 บาท เพิ่นว่าใบ20 2ใบเนาะคุณแม่
แม่ง
ค่ะ แต่ว่ารวมกันเป็น40 บาทเนาะ คุณแม่ฝันงวดที่ผ่านมาค่ะ
แม่ง
ล่าสุดเลย คลิปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ แต่ตีเอาบ่เป็นเนาะค่ะ ที่จริงก็ 42เนาะคุณแม่เนาะ
โอ้ก็คือบ่เป็นคือของเขาว่าโอ้ยจะแม่
ค่ะ
เสียใจคือกัน
เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม หลังงวดนี้คุณแม่เพิ่นว่าเห็นตัวเลข72เพิ่นว่าเต็มสองตาเนาะค่ะ อยู่ป้ายเพิ่นว่า
มันอยู่ในป่าย
อืม
ป่ายกับป่ายห่างๆยังมา
ค่ะ
ครับ
ฮะแหลมไปก็ว่าเอ้าคือเด็กว่ะฮะ บังคัก
อืม
เก็บของบังคักแห้งเก็บของ
ครับ
ค่ะ
เรียกว่า
มั่นใจคักแม่นบ่คุณแม่
โอ้ยก็มั่นใจอ่ะเนาะแต่ว่าหาแม่มั่นใจคือว่ามันสิลงบ่เป็นเงินบ่คงจะไงคือ
อืม
คือ
อืมก็
กันไว้เนาะคุณพ่อเนาะคือกัน
กันไว้นำก็ได้
กันไว้
ไว้เนาะครับ
เนาะ
นำเออ
ค่ะ72 71เนาะคุณแม่ค่ะโตกันก็คือ71เนาะ
ก็จังฟังแล้ว แม่ง
ค่ะ กันไว้นำค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นมักเนาะ
ฟังแบบงามกลัว
ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ คุณแม่
72อาจจะเป็น
แม่ง
ค่ะ
12ก็ได้เนาะเพราะว่า7มันกับ1มันตัวเดียวกันเพิ่นว่า
มันก็เดียวบ่ค่ะ
7 กับ1ครับอาจจะเป็น 12หรือว่า72
อ๋อ ค่ะ 12เนาะค่ะ
72 12
สาวนิ้งเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะว่า 71ค่ะ
ครับ
อืม
คุณแม่ในคลิปนี้ก็สิหายเป็นตัวเลขที่แนมเห็นเลยเนาะครับเนาะ2ตัว
จ้าแม่งจ้า
เอาเป็น72กับ12เนาะคุณแม่เนาะ2ชุด ครับ
จ้า
ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมเพิ่นอยากตีตัวเลขจากความฝันของคุณแม่ก็สามารถตีได้เนาะ
แมง
ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันค่ะ
แมง
ค่ะ แต่ที่แน่ๆเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นให้ตัวเลขมากก็คือ72ค่ะ ตัวกันก็คือ12เนาะคุณแม่เนาะ
แมง จ้า
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่
แมง
16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่
จ้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
า
แม่นวล
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ แม่นวลนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นให้คนมาเคลียร์ดินให้เนาะค่ะถมดินให้ แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆสิไปจ่าย ค่าเคลียร์ดินเนาะค่ะ จึงได้จึงแนมเห็นตัวเลขเพิ่นไว้ในป้ายเนาะค่ะเลขตัวนั้นก็คือ72 72เป็นตัวสีขาวเพิ่นว่าเห็นชัดเจนเพิ่นว่าค่ะตัวกันเพิ่นให้มา12เนาะค่ะเพราะว่า7กับ1เป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่า อาจสิกลับหัวเป็น12ก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุขคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชอบหรือถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปหน้าพอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ